ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนสองเองนะคะ วันนี้นะคะสองก็จะมารีวิวกล่องสุ่มค่ะของ Beautyland นะคะ จาก LINE Shopping นั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้นะคะสองจะมาแกะกล่องสุ่มนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ซึ่งแต่ละแบรนด์ที่เข้าร่วมเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าปังมากค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น somebymi นะคะ Lelilac นะคะ Clarins Eglips Biotherm นะคะ Sulwhasoo หรือว่า Yves Rocher นะคะ แต่ละกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ สามสี่ร้อย บาทนะคะ ไปจนถึง สามพัน กว่าบาทเลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าคุ้มแน่นอน และตอนนี้นะคะทุกคนส่วนลดเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะคะ เครื่องสำอางทุกชิ้นนะที่มาในกล่องนี้นะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อที่สองนะคะยังได้ LINE Point นะคะ ไปใช้ส่วนลดในครั้งต่อไปเนี่ยถึง ห้าร้อย point นะคะ ซึ่งใช้แทนเงินสดเนี่ยได้ถึง ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวสองนะคะจะมาเริ่มแกะกล่องนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันนะคะทุกคนว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างในกล่องสุ่มดาดาดา ว้าวค่ะไม่ใช่อ่าแบรนด์แรกนะคะที่เราได้มานั่นก็คือ Eglips นั่นเองทุกคน อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบดังของเกาหลีนะคะ เป็นเครื่องสำอางที่ดีนะ อันนี้สองก็ใช้นะคะ ยิ่งแป้งคือชอบมากถ้าใครเคยใช้นะ ระหว่างวันก็คือซับๆเนี่ยไม่เป็นคราบนะ เป็นแป้งที่แบบเบาบางอ่ะทุกคน แบบทาแล้วหน้าไม่หนาไม่เครอะอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ที่เราได้มาตัวนี้ก็จะเป็น shading นะคะ เป็น contour นะ นี่เขาแบบมีถุงมีสติกเกอร์อะไรอย่างงี้กุบกิบให้ด้วยน่ารักมาก คือราคาก็ดีนะทุกคน ถ้าใครที่จะถามว่าแบบเอ้ยพี่คะหนูเริ่มแต่งหน้าเครื่องสำอางซื้อแบบอะไรดีที่ไม่แพงเกินไปราคานักศึกษาก็แนะนำแบรนด์นี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็ราคาแบบหลักร้อยนะคะทุกคน แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นสีแบบเบาบางนิดนึง ซึ่งสองคนผิวน้ำผึ้งนะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน โอ้ยอันนี้เป็นลิปนะคะที่ collab กับบาร์บี้ค่ะทุกคน น่ารักมาก แพ็กเกจก็คือบาร์บี้สุดๆ สีชมพู ก็คือลิปนะคะเขาก็จะมีหลายเฉดสีมาก แต่ว่าอันนี้สีที่เราได้มานะคะ ก็จะออกแบบส้มๆ ชมพูชมพูไหม อันนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะ เนื้อก็ดีนะ สองเคยใช้แบบไอตัวรุ่นเล็กของเขานะคะ นี่เมื่อกี้แอบเห็นในรูป นี่รุ่นนี้นะ เคยใช้ก็คือดีมาก เป็น tint เป็นอะไรเงี้ย ติดทนมากนะจ๊ะ อีกอันนึงนะคะ อันสุดท้ายนะคะ คือ Hello Nana Cara นั่นเอง ก็เป็นมาสคาร่าของเขานะคะ คือสีสันเขาน่ารักมากนะ เกาหลีทำเครื่องสำอางก็คือแบบน่ารักกระมุงกระมิงแบบน่าใช้อ่ะค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะจ๊ะ ไปจ้า ต่อกันด้วยแบรนด์ที่สองตึงๆ นี่นะคะ ชั้นต่อไป อันนี้ก็เป็น somebymi ค่ะทุกคน คือผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นกลุ่มแบบรักษาสิวบำรุงผิวหน้าแนวแบบสกินแคร์หน่อยๆ คือตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นตัวดังของเขาเลยนะ คือสองยังไม่เคยลองแต่แบบเนี่ยนาทีทองแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปลองใช้นะคะ คือเห็นคนรีวิวเยอะมาก เข้าไปตาม YouTube ตามเน็ตนี่ก็คือแบบ บล็อกเกอร์รีวิวกันปังๆ อันนี้ก็คือมีสำลีมานะคะ มีสำลีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นภาษาเกาหลีคืออ่านไม่ออกจริงๆนะจุดนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวนะคะ อ๋อ เป็นโทนเนอร์นะคะ ใช้กับสำลีนะคะ เทลงบนสำลีแล้วก็ใช้เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้านะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปลองดูนะคะ แต่ละแบรนด์ แบรนด์สุดท้ายยายา อันนี้ อันนี้คือ Let's Relax นะคะ Lifestyle นะคะนี่ มีการ์ดมาหนึ่ง แล้วก็อู้ผลิตภัณฑ์เขาคือขวดใหญ่เลยทุกคน เป็นขวดใหญ่เลย คือแบรนด์นี้นะสองอ่ะ เข้าไป search ดูมานะคะ เหมือนเขาเนี่ยจะมีเป็นร้านสปา คือไม่แน่ใจข้อมูลนะ แต่ว่าเคยเห็นคนที่เขาแบบไปทำสปาไปอะไรอย่างงี้นะคะ ของ Let's Relax Lifestyle นะคะ แล้วเขาก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางร้านเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นเน้นพวกแบบสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่ใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกถึงความผ่อนคลายความสบายเหมือนทำสปาอะไรอย่างนี้ ก็คือช่วงนี้เนาะแบบไปไหนไม่ได้นะคะ เราก็สามารถทำสปาเองได้ง่ายๆที่บ้าน ขอลอง test กลิ่นหน่อยดีกว่า อันนี้ก็เป็น Star Fresh Cooling Body Moisturizer นะคะ อุ้ยเป็นเจลเป็นเจลอุ้ยหอมมากทุกคนอุ้ยนี่หอมจริงหอมมากทุกคนเหมือนทำสปาเลยหอมหอมจริง คือแบบ พี่นุ่นได้กลิ่นไหม <laughs> หอมจริงๆ เหมือนเขาจะมีอยู่สองกลุ่มนะทุกคนที่สองเข้าไปดูมานะคะ ก็จะมีสีฟ้ากับสีเหลือง ตัวสีฟ้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ากลิ่นเป็นอย่างไร แต่สีเหลืองก็คือหอมมาก ตรงนี้หอมมาก ส่วนอีกอันนึง อันนี้นะคะก็ Star Fresh Cooling Body Wash อ่า อันนี้ก็เป็นสบู่ ก็ไว้ใช้คู่กันสองว่าน่าจะเป็นกลิ่นเดียวกันเลยแหละ อุ้ยดีงามมากเลยทุกคน แล้วขวดใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ เป็น Aroma Space อุ้ยแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลย เฮ้ยมาเป็นถุงอย่างนี้ ก็คือแบบเอาไว้พกได้ทุกคน นี่เป็นซองอย่างดีเลยนะจ๊ะ ก็คือแบบเข้าเซ็ตเลย กลิ่นเดียวกัน อุ้ยขี้ไคลออกเลยคืออะไร <laughs> อุ้ยทุกคนแล้วมันมีความเย็นด้วยอ่ะ เออทาไปแล้วพอดมแล้วกลิ่นมันแบบกลิ่นมัน fresh มาก โอเคเลิกถูเพราะว่าขี้ไคลเริ่มออกแล้วตรงนี้ขี้ไคลเริ่มออกแล้วอุ้ยแต่หอมมาก กลิ่นคือมันแบบมันสดชื่นอ่ะ มันมีความเย็นผสมกันอยู่ในตัว อุ้ยอันนี้แนะนำเลยอ่ะสามตัวนี้คือชอบตัวนี้ที่สุด <laughs> หอมมากอ่ะทุกคนลองไปดูถ้าไม่เชื่อลองไปกดลองไปตามลองเอาไป ใช้ดูนะคะ หอมมากรู้สึกผ่อนคลาย และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดนะคะที่เราได้มาจากกล่องสุ่มนะคะ Beauty Land จาก LINE Shopping นะคะ โอ้ยทุกคนคือความสุขของสาวๆนะคะ กับการได้มีเครื่องสำอางการเปิดกล่องสุ่มการ unbox นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบการเปิดกล่องสุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปช็อปกันได้นะจ๊ะ และถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ แต่ว่าถ้ากลัวลืมเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ add ไลน์แอดของ LINE Shopping เอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมาเตือนเราให้ไปช็อปกล่องสุ่มเนี่ยตอนสี่ทุ่มทุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยจะได้ไม่พลาดของดีนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าชอบให้มารีวิวคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย